สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพวกเราอีกเช่นเคยนะคะ กับบริษัท Jas Hydraulic จำกัดนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมานำเสนอถังเติมน้ำมันเกียร์ 25 ลิตร รุ่น 3195 สินค้าตัวนี้นะคะ ใช้สำหรับเติมน้ำมันเกียร์หรือน้ำมันเฟืองท้ายเดี๋ยวให้พี่ช่างมาสาธิตวิธีการใช้งาน แล้วก็วิธีการดูแลรักษานะคะ
ตัวนี้เป็นถังเติมน้ำมันเกียร์นะครับส่วนตัวนี้เป็นโลเติมน้ำมันนะครับมีก๊อกอยู่ตรงนี้ครับเติมน้ำมันลงไปแล้วเราเปิดก๊อกก่อนพอ
หมายถึงน้ำมันที่ยังไม่ได้ใช้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับน้ำมันที่ยังไม่ใช้น้ำมันใหม่เติมเข้าไป
ค่ะ
พอเติมเสร็จแล้วเราปิดก๊อกไว้ครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ
ค่ะ
เติมน้ำมันใหม่ครับ
ค่ะ
เติมลงไปได้เลยนี้เปิดวาล์วให้น้ำมันลงไปในถังก็จะมีพวกเส้นวัดระดับน้ำมันอยู่ข้างนี้ครับ
อันนี้นะคะ มีบอกว่าน้ำมันของเรานะคะ อยู่ระดับไหนนะคะ ความจุของถังนะคะ อยู่ที่ 25 ลิตรนะคะ ก็ลองที่ช่างเติมน้ำมันนะคะใส่
อันนี้เติมได้ทั้งน้ำมันเกียร์และเฟืองท้ายนะครับแนะนำให้ลูกค้าซื้อแยกถังนะครับเป็นน้ำมันเกียร์ส่วนใหญ่เป็นน้ำมันเกียร์เบอร์80กับ 90รถบางรุ่นเขาจะเติม140กับ90ครับ
ค่ะ ก็คือไม่สามารถใช้ถังรวมกันได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพราะน้ำมันมันปนกัน
อ๋อ ค่ะ
พอเติมเสร็จแล้วนะครับลูกค้าก็ปิดวาล์วนี่ มีน้ำมันขึ้นมา
อันนี้เป็นน้ำมันที่เราเติมเข้าไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ สายตัวนี้นะคะ ยาว 7 เมตรนะคะ สายแข็งแรงทนทานนะคะ มีปืนเติมไว้ให้
ตัวนี้เป็นวาล์วพอเราบีบน้ำมันไปปุ๊บน้ำมันล้นเราปล่อยออกตัวนี้แรงดันเกินถ้าลมเกินก็มีโบลมทิ้งอยู่ส่วนตัวนี้เป็น
ค่ะ
regulate ไว้ปรับแรงดันลมนะครับ
ค่ะ
อยู่ประมาณ 6-8 บาร์นะครับวิธีปรับลมก็นี่ออก
ค่ะ
มันมีบวกลบอยู่ครับจะเบาลงให้ลบเพิ่มขึ้นให้บวกแล้วกดล็อก safety ไว้
มีข้อจำกัดในการใช้ไหมคะ
ต้องเกิน 6-8 บาร์ครับถ้าเกิดเจอถังลมแรงๆมันอาจจะส่งผลไปถึงท่อนี้ได้ครับท่อนี้อาจจะทนแรงดันไม่ไหวท่อนี้จะแตกก่อน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะท่อนี้มันบอบบางแต่มันมีถ้าลมเกินก็มีโบลมทิ้งอยู่
ค่ะ
เสร็จแล้วก็ขันน็อตให้แน่นครับเช็คดู
ค่ะ
แล้วก็เรามาเติมน้ำมันเกียร์กัน สายตัวนี้ต้องขันให้แน่นนะครับ
เดี๋ยวเรามาขันสายตัวนี้ให้แน่นด้วยนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเวลาเราต่อสายลมนะคะ อาจจะมีน้ำมันซึมออกมาได้นะคะ
ใช่ครับมันมีแรงดัน เราก็ต้องเช็คข้อต่อพวกนี้นะครับ
ค่ะ
โอเคเดี๋ยวลองเติมลมดู
ค่ะ ตัวนี้ใช้แรงดันอยู่ที่ 6-8 บาร์นะคะ
ลูกค้าเปิด วาล์วเบาๆก็ได้ครับเปิดวาล์วเบาๆ
ค่ะ
จะลองฉีดน้ำมันเกียร์เข้าไปก่อน
ค่ะ
มีน้ำมันออกมาครับ
ค่ะ
แล้วเปิดวาล์วนิดนึง บีบไปเลยครับบีบไปเลย
ค่ะ ปืนตัวนี้สามารถควบคุมได้นะคะ มีแบบ มือกดนะคะ
เนี่ยมีน้ำมันออกมาเห็นไหม
ค่ะ
เติมไปเลยครับให้ล้นรูนี่เลยครับน้ำมันเกียร์
ค่ะ
เติมเต็มของเขาพอดี
ค่ะ ใช้งานก็คือเปิดวาล์วตัวนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แรงดันลมนะคะไม่ควรเกิน8 บาร์นะคะลูกค้า
นี่น้ำมันเต็มแล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วเราก็ปิดวาล์วลมเลยครับแล้วก็ดึงอันนี้ออก
ค่ะ
แล้วปล่อยแรงดันให้ออกมา เพื่อกันสายแตกนะครับ
ค่ะ มีเกบอกลมไว้ให้ด้วยนะคะลูกค้า
ใช่ ลูกค้าใช้งานเสร็จแล้วปลดลมออกปลดวาล์วทิ้งคลายแรงดันออกเพื่อกันไม่ให้มันเบ่งสายสายพวกนี้มันเป็นสายอ่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เบ่งสายอาจจะแตกบวมได้นะครับการดูแลรักษาของเขาก็คือห้ามให้แรงดันมันกักอยู่ข้างในให้คลายแรงดันออกทุกครั้งลมห้ามเกิน
ค่ะ
6-8 บาร์ใช้ลมประมาณนี้นะครับ
ค่ะ
ลมลูกค้าแรงลูกค้าเปิดวาล์วเบาๆให้มีเสียงลมยิงเข้าไปข้างใน
ค่ะ
ลูกค้าก็บีบปืนเติมน้ำมันเกียร์ได้เลยนะครับน้ำมันเกียร์มันจะวิ่งเข้าไปจนล้นจนพอลูกค้าก็ปิดวาล์วดึงสายลมออกคลายแรงดันทิ้งทันทีเลยนะครับประมาณนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ วิธีการดูแลรักษาก็มีประมาณนี้ใช่ไหมคะสเปคของเขานะคะเป็นถังเติมน้ำมันเกียร์ใช้ลม
ครับ
25 ลิตรรุ่น 3195 มี 2 สีให้คุณลูกค้าได้เลือกซื้อนะคะทั้งสีแดงและสีน้ำเงินตัวนี้นะคะใช้สำหรับเติมน้ำมันเกียร์หรือน้ำมันเฟืองท้ายนะคะมีล้อเข็นเคลื่อนย้ายสะดวกนะคะขนาดกระทัดรัดนะคะแล้วก็มีวาล์ว safety นะคะตัวนี้มีเกจวัดลมบอกแรงดันลมไม่ควรเกิน 6-8 บาร์ขนาดความจุของถังนะคะอยู่ที่ 25 ลิตรขนาดความกว้างของถังอยู่ที่ 350 มิลลิเมตรสูง 600 มิลลิเมตรค่ะสายส่งน้ำมันยาว 7 เมตรหน้าตาของสินค้าก็จะประมาณนี้นะคะวิธีการใช้งานและการดูแลรักษาก็ตามที่พี่ช่างสาธิตไปเมื่อสักครู่นะคะ หากคุณลูกค้าท่านใดนะคะสนใจสินค้านะคะสามารถทักมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะพี่เซลล์ของเราพร้อมให้คำแนะนำและก็ยินดีให้บริการมากๆเลยค่ะ